สวัสดีครับผม พบกับรายการมาเล่าเรื่องbyชีวิตติดมะ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 นะครับผม นี้ก็ จะมา พูดเรื่องกำลังใจกันแล้วกัน กำลังใจของ ผู้ป่วยมะเร็ง เพราะว่าเห็น หลายๆคนครับเป็นกังวลว่า มะเร็งเราจะกลับมาเป็นอีกไหมทำยังไงถึงจะ ไม่กลับมาเป็น ถ้ากลับมาเป็นแล้วจะ ทำยังไงมันจะรุนแรงหรือร้ายแรงเพิ่มขึ้นมาไหม เนี่ย คือเราไปกังวลมันมากก็ไม่ดีครับสิ่งที่ผมอยากจะบอก เพื่อนๆนะครับเราอย่าไปกังวลมันเลยครับผม มันก็อาจจะ ทำใจยากหน่อย เพราะว่าเราเป็นมาแล้ว แต่เราก็ อย่าไปคิดมันมาก ยิ่งเราคิดมันก็ยิ่งไม่ลืม สิ่งที่ จะทำให้เราไม่ต้องเป็นกังวลหรือไม่ต้องคิดมากกับเรื่องพวกนี้ก็คือการไปโฟกัสที่อย่างอื่นนะครับผม ไปโฟกัสที่อย่างอื่นยังไง คืออย่างตัวพวกเราเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย คือเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเรานะ เราก็ไปโฟกัสที่การออกกำลังกาย การหา อาหารที่มีประโยชน์ การหาข่าวสารหรือข้อมูลที่มีประโยชน์ ในเชิงบวกมากกว่าไปดูอะไรที่มันเป็น เชิงลบนะครับผม มันจะได้ไม่ต้องไปคิดมาก อย่างส่วนตัวผมนี่ก็ รักษามาก็ตั้งแต่ปี 63 นะครับปี 63 ก็ไม่ได้เป็นกังวลว่ามันจะกลับมาหรือไม่กลับมานะ ส่วนมากผมจะเป็นกังวลเรื่องกินมากกว่า กับการออกกำลังกาย เพราะว่าในแต่ละวันผมจะหา เมนูอะไรมากินดีที่มีประโยชน์กับเรา แล้วก็หมุนเวียน กันไปไม่ให้มันซ้ำ จำเจจนน่าเบื่อ ผมก็ยังทำงานนะครับทำงานโรงงาน ทำงานประจำอยู่ เข้า งานก็8โมง มี OT ก็เลิก ทุ่มครึ่งไม่มีโอก็เลิก5โมงก็ยังใช้ชีวิต ปกตินะครับ สิ่งที่มันไม่ปกติก็คือเราต้องดูแลสุขภาพมากกว่าคนอื่นแค่นั้นนะครับ งั้นเราอย่าเป็นกังวลมันมากเลย อย่างตัวผมนี่ก็ ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องมะเร็งมากเท่าไหร่ ก็จะโฟกัสที่เรื่องการกินการออกกำลังกายแล้วก็ หาสัตว์มาเลี้ยงเท่านั้นเลยครับผม เพื่อนๆที่เป็นกังวลก็ลอง ทำดู หาอะไรมาเลี้ยง ที่บ้านก็เลี้ยง ไม่ใช่ที่บ้านนะครับที่บ้านก็มีเต่า ที่ขอนแก่นก็มีเต่านครพนมก็มีเต่า เต่าซูคาต้านะครับที่ห้องก็มีอีก ถ้าที่ห้องพัก ที่อยู่ที่ทำงาน ที่สมุทรสาครเนี่ยผมก็มีเต่าซูคาต้า3ตัวนะ ตัวเล็กอยู่ แล้วก็มีอ้นอีก1ตัว ก็มีแมวเมียว ใช้ชีวิตประจำวันก็ดูแลตัวเองดูแลสัตว์เลี้ยง นี่แหละครับไม่ได้ไปคิดว่ามันจะกลับมาหรือไม่กลับมา แต่มันก็ลืมกันไป อย่าไปคิดว่ามันจะกลับมาหรือไม่กลับมาหน้าที่ของเราคือ ดูแลสุขภาพตัวเองแค่นั้นแหละครับผม ที่อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังก็นี่แหละครับ คือไม่มีใคร จะให้ กำลังใจเราหรือเป็นพลังบวกให้เราได้เท่ากับ ตัวเราเองแล้วก็ ครอบครัวเรานะครับ คนรอบข้างก็เป็นกำลังใจ เป็น พลังให้ส่วนหนึ่ง แต่การที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้จริงๆก็คือ ด้วยตัวเราเองครับถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ไม่ใส่ใจตัวเอง ไม่คิดบวก ถึงต่อให้เพื่อนๆครอบครัวคนรอบข้างให้กำลังใจเรามันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเราต้องคิดบวก กับตัวเอง ว่า เวลาผม ออกกำลังกายเงี้ยผมปั่นจักรยานไปเนี่ย ในรัศมีไปกลับเนี่ยร้อย กว่าโลนะครับไป50กับ50หรือไป60กับ60เนี่ย ผมก็เจอ แม่ค้าพ่อค้า พวกเพื่อนฝูงที่เขาป่วยนะเขาก็อยู่มาได้นานนะครับเราก็เจอกันก็พูดคุยเป็นเรื่องปกติเหมือนคนเป็นความดันเบาหวานเป็น โรคทั่วไปนะครับคุยกันเนี่ย เนี่ยผมไปเจอป้าคนที่เขาขายน้ำมะพร้าวปั่นที่ผมซื้อแกประจำนะผมก็ไม่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งนะ แกก็พูดให้ฟังเนี่ยนะว่าแกเป็นมะเร็งนะถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นมะเร็ง ถ้าเขาเป็นมาจะ20 ปีแล้วนะครับ เป็น แกเล่าให้ฟังนะเป็นเต้านม แก คีโมไม่ได้เลยนะ แกต้องกินยาคีโมนะ6 เดือน 6 เดือนแกกินครั้งหนึ่งนะที่แกเล่าให้ฟัง เนี่ยแกก็อยู่มา 20 ปี แล้วก็ป้าที่แกขายก๋วยเตี๋ยวที่ผมไปกินประจำอ่ะ แกก็อยู่มา 14 ปีแล้ว คือเรา ก็ มอง โลกในแง่ดีมองในเชิงบวกเข้าไว้มันก็มีแหละครับ ตามกรรมของตัวเอง ใครที่อายุขัยสั้นก็นะครับ หมดเวรหมดกรรมแล้ว เขาทำบุญมาเยอะ เขาถึงได้ ไปพักผ่อน ส่วนเราที่ยังอยู่ก็ถือว่า ใช้กรรม มีโอกาสได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็สร้างกรรมดีเข้าไว้แค่นั้นเลยครับผมอย่าไปคิดมาก คลิปนี้ก็ นี่แหละครับมาให้กำลังใจเพื่อนๆ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย อยากให้ คนที่มีญาติเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังรักษาตัวอยู่ ถ้าเจอคลิปนี้ก็เอาคลิปนี้ไปให้เขาดู ญาติก็เป็นนะครับ แม่เขาเรียกอะไรนะ พี่สาวของพ่อตานะพี่สาวของพ่อตาผมก็เป็น ก็ให้กำลังใจ ก็อยู่แกก็รักษาคีโมแกก็ปรึกษา คุยกันเป็นเรื่องปกติ แม่ของเพื่อนก็เป็น ก็แนะนำไปอาหารการกิน แกก็อยู่ใช้ชีวิตปกติ แกก็ไม่คิดอะไร คือถ้าเราไม่คิดอะไร <laughs> มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่มันก็พูดเป็นเรื่องยาก พูดง่ายทำยาก กว่าจะผ่านมาได้แต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะ จะได้ใช้ชีวิตเรียกว่าใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเหม่อลอยไม่ซึมเศร้า ไม่เหงา ผมก็ปั่นทุกอาทิตย์แหละ นี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เลิกงาน 5 โมงเย็นก็ปั่น ไปกลับ 17 กิโลวันอาทิตย์ก็ปั่น ถ้าปั่นจากห้องมาสวนพุทธมณฑลสมุทรสาครก็ไปกลับก็ประมาณ 26 26 27 กิโลนี่ คือถ้า มีทริปก็นู่นเนี่ยออกไกลหน่อย อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ไป สมุทรปราการไปวัดสาขาแล้วก็ วัดขุนสมุทร ครับ บางทีก็จัดทริปไหว้พระ9วัดที่สมุทรสงคราม เข้าไปออกแต่เช้ากลับ ทาน5 โมงเย็น6 โมงเย็น นี่แหละครับก็ไม่ได้ไป ยึดติดกับ ตัวมะเร็ง เราก็ แข็งแรงในระดับหนึ่งนะแต่ภูมิต้านทานเราจะต่ำกว่าเพื่อนเขาหน่อยแหละแค่นั้นเลยครับ อย่างผมนี่ก็ ท้องเสียง่าย เอาแล้วนิดๆหน่อยๆถ่ายเหลว ก็ ห้องแอร์ อยู่ได้แป๊บๆแอร์ตกใส่หัวไม่ได้นะ ไม่สบายฝนตกก็ไม่ได้ ฝนตกก็ ถึงจะใส่เสื้อกันฝนนะตากฝนนะ ก็ ไม่สบาย แต่ก็ฟื้นตัว พักผ่อนก็ฟื้นตัวง่ายผมพยายามจะ ไม่ค่อยกินยานะไม่ค่อยกินยา ที่ร่างกายมันไหวถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยไปหาหมอ ไม่อยากเอา เคมีเข้าร่างกายเยอะ นี่แหละครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูแลตัวเอง พืชผักสวนครัวปลูกกินเองได้ก็ปลูกกินเอง ครับผมจะได้ แข็งแรงอยู่บนโลกนี้ไปนานๆดูลูกเต้าเจริญเติบโตได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นั่นแหละผมก็กะว่า อายุ120 ปีนู่นแหละผม วาดฝันไว้ จะปั่นจักรยาน ดูที่มันจะ อยู่ได้ไปถึงเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับผม ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ หน้าฝน อาจจะมียุงลงยุงลายไข้เลือดออก เป็นห่วงทุกคนครับ ครับสวัสดีครับ